โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ มหามงคลหนุนนำชีวิต น้อมจิตศรัทธาสู่การปฏิบัติ คิดดีพูดดีทำดี สุขใจเปี่ยมล้นเมื่อระลึกถึงบุญ สร้างบุญสร้างบารมี เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำ
เนี่ยท่านก็มาสอนอาจารย์ในสมาธิท่านก็สอนว่า อย่าให้เราให้ศีลหลอกเนี่ยนะอย่ายึดแต่ตัวอักษรวัตถุประสงค์ของศีลคือให้เราว่างเว้นจากความสบายความเพลิดเพลินที่ทำให้เราไปยึดติดอย่างเงี้ยนะ ช่วงประมาณกลางปีสองห้าหกสามนะครับ อาจารย์ก็ได้นิมิตสถานที่นะหลวงปู่ให้ ปรับเปลี่ยนที่อยู่เดิมนะครับที่เป็นสำนักงานที่เป็นออฟฟิศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่ได้ทำธุรกิจเนี่ย ก็ให้ปรับเป็นสถานที่ต้อนรับลูกหลานหลวงปู่นะหลวงปู่ใช้คำว่าลูกหลานก็หมายถึงลูกศิษย์ที่มีบุพกรรมร่วมกันกับหลวงปู่มาเนี่ยนะครับให้อาจารย์เนี่ยเป็นตัวกลางที่จะต้อนรับลูกศิษย์ของหลวงปู่นะจึงเป็นที่มาที่ทำให้ได้ปรับ ออฟฟิศเดิมสถานที่เดิมเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับเลยได้ก่อตั้งสถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสาม นั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับที่ปรับเปลี่ยนสถานที่นะครับที่มี ที่ให้ คนมากราบไหว้บูชาหลวงปู่โลกอุดรนะครับแล้วก็มีสถานที่สำหรับต้อนรับพระสงฆ์สำหรับนั่งสมาธินะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาจารย์ต้องเอ่อทำสถานที่นะครับไว้ต้อนรับลูกหลานของหลวงปู่นะใครที่มีบุพกรรมร่วมกันใครที่เคารพศรัทธาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับก็สามารถที่จะ มากราบสักการะบูชาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรได้นะครับการเดินทางมาก็ไม่ยากนะครับก็อยู่ที่นวมินทร์เก้าสิบแปดเข้ามาในซอยแล้วก็มีสถานที่มีจอดรถมีโรงจอดรถเยอะแยะเลยนะครับเสร็จแล้วก็สิ่งที่จะบูชาครูเนี่ยก็เป็นดอกบัวนะหรือพวงมาลัยดอกไม้ซึ่งปัจจุบันนี้ ที่สถาบันพลังพุทธานุภาพเนี่ยก็จะมีทั้ง เศียรครูฤาษีแล้วก็มีรูปหล่อบรมครูหลวงปู่โลกอุดรมีพระพุทธรูปที่อายุหลายพันปีนะครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นเหตุปัจจัยที่ แรงครูนำพาครูบาอาจารย์นำพานะครับเพราะว่าพอเปิดสถาบันไปแล้วเนี่ย อาจารย์ก็ได้รับมอบ พระพุทธรูปนะซึ่งซึ่งเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยเนี่ยอายุ หนึ่งพันสองร้อย ปีเลยนะครับเนื่องจากว่า ก็เป็นเหตุที่ประหลาดมากเพราะช่วงนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เลิกทำธุรกิจก็ยังทำธุรกิจอยู่นะครับก็ไปจัดงานแสดงสินค้าอยู่ที่ที่ห้างแห่งหนึ่งนะ แล้วปรากฏว่าในงานก็มีงานแสดงสินค้าก็มีบูธที่เป็นของเก่าเป็นพระเก่าเป็นอะไรโอ้โหแบบมูลค่าชนิดที่ว่าประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับแล้ว พอพอได้เจอกันนะได้เจอกับเจ้าของเนี่ย ตัวเจ้าของเนี่ยไม่รู้นึกยังไงก็บอกว่าจะต้องมอบพระองค์นี้ให้กับอาจารย์ อาจารย์ก็งงๆนะตอนนั้นก็ยังงงๆว่าเอ๊ะทำไมยังไงเพราะอะไรนะแล้วแล้วทางท่านเจ้าของเนี่ยก็ให้อาจารย์ได้ไปดูที่เปรียบเสมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะก็จะเป็นของเก่าของโบราณจากทั่วโลกเลยนะมีทั้งเป็นงานสำริดงานมีโอ้โหคือเป็นของโบราณทั้งสิ้นนะนะอายุแบบหลักพันปีขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เลยได้มอบพระปางมารวิชัยนี้ให้กับอาจารย์นะอาจารย์ก็เลยได้นำมาประดิษฐานไว้ที่สถาบันด้วยซึ่งมีอายุเป็น หนึ่งพันสองร้อย ปีอย่างเงี้ยนะเออแล้วหลังจากนั้นก็มี ลูกศิษย์ก็มามอบองค์หลวงปู่โลกอุดรให้อีกนะครับแล้วก็มีมามอบพระพุทธชินราชพระอะไรที่เป็น สมัยโบราณเลยนะครับเป็นสมัยตั้งแต่รัชกาลที่สี่อะไรอย่างเงี้ยนะปีหลากหลายรูปแบบก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่ที่อาจารย์ได้ต้องดูแลเอาไว้เพื่อต้อนรับลูกศิษย์หลวงปู่นะครับฉะนั้นใครที่อยากจะมาสักการะบูชาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับที่ไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดก็สามารถเดินทางมาได้ที่ ซอยนวมินทร์เก้าสิบแปดนะก็เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะถึงห้าโมงครึ่งหรือประมาณหกโมงหรือถ้าใครจะมานอกเวลาอื่นๆก็ต้องนัดล่วงหน้านะครับแล้วก็มาสวดมนต์ก็ได้มานั่งสมาธิมากราบบูชาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรแล้วก็ปีสองห้าหกหกเนี่ยนะครับในทุกวันพระนะครับในทุกวันพระ ที่สถาบันพลังพุทธานุภาพเนี่ยก็มีการจัดสวดมนต์ทุกวันพระนะครับซึ่ง ก็ได้สวดมาตลอดทั้งปีเลยทุกวันพระแล้วก็ ทุกวันพระก็จะมีลูกศิษย์เนี่ยมาสวดมนต์รวมกันก็มาสักยี่สิบ ยี่สิบคนถึงสามสิบคนแล้วแต่บางครั้งนะมากน้อย ไปตามที่แต่ละคนสะดวกนะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมาสวดมนต์ด้วยนะครับก็ให้มาวันพระนะมาถึงก็ประมาณสัก หกโมงก็ได้นะครับเราจะเริ่มสวดกันน่าจะประมาณหนึ่งทุ่มถึงทุ่มครึ่งก็จะเริ่มสวดมนต์กันนะครับโดยบทสวดที่จะใช้เนี่ยจะเป็นบทสวดพิเศษนะครับที่เป็นบทสวดเฉพาะเลยของสถาบันนะเนื่องจากว่าอาจารย์ก็ได้มีนิมิตนะครับเทวดาท่านมาสอนให้สวดมนต์ในบทนี้นะเป็นเป็นบทที่พิเศษมากนะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยอาจารย์ได้ เมื่อปลายปี สองห้าหกห้า นะปลายปี สองห้าหกห้า เนี่ยอาจารย์ได้จะทำดวงรายปีอ่ะนะจะทำลงช่อง YouTube ก็เลยไปนั่งดูดวงลัคนาของตัวเอง พอดูไปแล้วเนี่ยปรากฏตกใจนะก็รู้สึกไม่สบายใจว่าเอ๊ะอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะมีเคราะห์ใหญ่ตามหลักของโหราศาสตร์นะครับก็รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกรู้สึกเป็นกังวล ก็ไปอธิษฐานจิตถึงบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะว่าหลวงปู่ตัวลูกเองเนี่ยเพิ่งจะได้มา เดินทางเส้นทางสายธรรมนำคนปฏิบัติต่างๆแล้วถ้าจะมีเคราะห์กรรมใหญ่เนี่ยก็เป็นความกังวลว่าจะไม่ได้มีโอกาสมาสร้างอริยทรัพย์ทำความดีอีกแล้วหรือเปล่าอย่างนี้นะปรากฏว่าพออธิษฐานหลวงปู่ไปนะ อีกประมาณสัก สองสาม วันเนี่ยนะครับ ก็มีเทวดาเนี่ยมาบอกนะในสมาธิว่าให้อาจารย์เนี่ยไปนำบทสวดบทหนึ่งนะ มาสวดอย่างเงี้ยนะแล้วก็เรียงลำดับบทสวดให้ด้วยก็เลยกลายเป็นรูปแบบเฉพาะของสถาบันพลังพุทธานุภาพเลยเรียกว่าเป็นบทสืบชะตาใหญ่ นะและในบทสืบชะตาใหญ่เนี้ยก็มีความพิเศษมากๆเลยเพราะว่ามีในพระสูตรในพระไตรปิฎกทั้งสิ้นเลยบอกถึงรายละเอียดที่มาประวัติของแต่ละมนต์คาถาเนี่ยว่ามีประโยชน์อย่างไรนะแล้วต่อชีวิตแม้กระทั่งเทวดาที่กำลังจะสิ้นอายุไขนะพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมและให้สวด บทสวดนี้นะครับก็ทำให้ ต่ออายุไปเป็นทิพย์เพิ่มขึ้นนะครับจนได้ไม่ต้องลงไปเสวย ทุกข์ในใน นรกอย่างเงี้ยนะครับก็ได้มีอายุเป็นทิพย์เนี่ยยืนยาวต่อไปถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรเลยนะครับฉะนั้น ก็เป็นเรื่องของสถานที่นะสถาบันพลังพุทธานุภาพที่ สร้างประโยชน์นะครับให้คนได้มาร่วมกันสวดมนต์ร่วมกันทำความดีแล้วอาจารย์ก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็เน้นการสอนปฏิบัติธรรมนะครับสอนสมาธิออนไลน์สอนอะไรทางออนไลน์กันไปนะแล้วในปีนี้สองห้าหกหกเริ่มคลี่คลายสถานการณ์โควิดคลี่คลายก็จะมีการจัดกิจกรรมสอนปฏิบัติธรรมสอนสมาธิสอนฌานรูปฌานอรูปฌานนะครับ ก็ให้ติดตามใน ช่องทาง ทางสื่อโซเชียลต่างๆแล้วกันว่าจะมีคอร์สเมื่อไหร่จะได้มาร่วมปฏิบัติสร้างบุญสร้างบารมี